บนเกาะภูเก็ตมีโครงการอสังหาริมทรัพย์อะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้ใน อี พี แรกของ The House Seeker วานและ fazwaz จะพาคุณไปเยี่ยมชมโครงการพูลวิลล่าการันตีด้วยรางวัล Best Luxury Villa Development กันค่ะ และสำหรับโครงการที่เราจะพาไปเยี่ยมชมกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือโครงการ โบทานิก้า บางเทาบีช ค่ะ หนึ่งในโครงการพูลวิลล่าที่มีความโดดเด่น ซึ่งวันนี้นะคะ วานและ fazwaz นั้นจะพาคุณไปเยี่ยมชมผ่านเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า ทรี ดี Walkthrough จากเว็บไซต์ fazwaz ดอท คอม ค่ะ fazwaz ดอท คอม นั้นเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่มีการลงประกาศขายโครงการบ้านและคอนโดมิเนียมมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนอกจากนี้นะคะ ตัวเว็บไซต์นั้นยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ ทรี ดี Walkthrough ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการนำเสนอภาพแบบ สาม มิติเสมือนจริง มีความแม่นยำสูง ทำให้คุณนั้นสามารถเข้าเยี่ยมชมยูนิตเสมือนจริงของโครงการบ้านและคอนโดมิเนียมได้จากคอมพิวเตอร์หรือมือถือของคุณเองค่ะ และสำหรับโครงการ โบทานิก้า บางเทาบีช ที่เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมกันในวันนี้นะคะ เป็นโครงการพูลวิลล่าส่วนตัวซึ่งจัดอยู่ในระดับ High End ค่ะโครงการนี้นั้นเป็นโครงการที่ได้รับการพัฒนาโดย เอ เอ พี Architecture Properties and Development ซึ่งเป็น Developer เจ้าดังนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโครงการ โบทานิก้า หลายๆโครงการ จนในปัจจุบันนะคะ มีโครงการ โบทานิก้า มากถึง สิบ โครงการแล้วล่ะค่ะ และสำหรับโครงการ โบทานิก้า บางเทาบีช นะคะ เป็นโครงการในเฟสที่ ห้า แล้วค่ะ ของซีรีส์ โบทานิก้าในเรื่องของการออกแบบนะคะ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้มีชื่อเสียงโด่งดังและประสบความสำเร็จมากมาย เนื่องจากโครงการนี้ค่ะ เป็นโครงการที่ถูกออกแบบมาในสไตล์บาหลี แต่ยังคงไว้ซึ่งความโมเดิร์นแล้วก็ความหรูหรา มาดูในเรื่องของทำเลที่ตั้งกันบ้างดีกว่าค่ะ โครงการ โบทานิก้า บางเทาบีช นะคะ เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะภูเก็ตค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับพื้นที่ในบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีจุดแข็งในเรื่องของความเงียบสงบ เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยค่ะ เมื่อเทียบกับบริเวณอย่างป่าตองหรือว่าหาดราวัย พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ถือว่าได้รับการพัฒนาให้เหมาะสมต่อทั้งการอยู่อาศัยและก็การท่องเที่ยวค่ะ สำหรับตัวโครงการเองนะคะ จะตั้งอยู่ใกล้กับลากูน่าภูเก็ต โบ๊ทอเวนิว พอร์โตเดอภูเก็ต แคชบีชคลับ รวมไปถึงชายหาดชื่อดังอย่างหาดบางเทา แล้วก็หาดสุรินทร์อีกด้วยนอกจากนี้นะคะ คุณยังสามารถเดินทางไปยังสนามบินนานาชาติภูเก็ตได้ ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของข้อมูลโครงการกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับโครงการ โบทานิก้า บางเทาบีช นั้นนะคะ เป็นโครงการประเภทพูลวิลล่าค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสาม ยูนิต บนพื้นที่กว่า สองหมื่นสามพัน ตารางเมตร หรือเกือบ สิบห้า ไร่ขนาดห้องนอนที่มีการประกาศขายนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่แบบ สี่ถึงหก ห้องนอนค่ะ และราคาที่มีการประกาศขายบนเว็บไซต์ fazwaz ดอท คอม นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ สามสิบสี่ ล้านบาทค่ะ และสำหรับยูนิตที่หวานจะพาทุกคนไปชมกันในวันนี้นะคะ จะเป็นยูนิตที่มีขนาด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยรวมนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก ตารางเมตร จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปชมกันค่ะ ถ้าเราลองมองภาพของแปลนบ้านจากมุมบนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่มีการออกแบบในลักษณะของ courtyard ก็คือจะมีสระน้ำหรือสวนอยู่ตรงกลางบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็จะรายล้อมด้วยอาคารต่างๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมพูลวิลล่ายูนิตนี้นะคะ จากบริเวณพื้นที่จอดรถกันค่ะ สำหรับพื้นที่จอดรถของพูลวิลล่าในยูนิตนี้นะคะ จะรองรับรถยนต์ได้ทั้งหมด สอง คันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราหันมาทางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย คุณก็จะพบกับห้อง service รวมไปถึงห้องเก็บของอีกด้วยและถ้าเราเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ สิ่งแรกเลยที่คุณจะพบ นั่นก็คือสวนขนาดใหญ่พร้อมกับสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งสำหรับสวนของโครงการนี้นะคะ เขาให้มาค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ตกแต่งมาในสไตล์ tropical นั่นเองค่ะ และเมื่อเราเดินถัดมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะพบกับสระน้ำค่ะ ซึ่งสระน้ำแห่งนี้นะคะ ทางโครงการเขาได้เคลมมาว่าหินที่เขาใช้ในการประดับตกแต่งนั้น เป็นหินที่ import มาจากประเทศอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งก็จะให้ลุคที่กลมกลืนกันไปกับดีไซน์ทั้งหมดของบ้าน ซึ่งออกแบบมาในสไตล์บาหลีนั่นเองค่ะ และที่อยู่ติดกับสระน้ำนะคะ ก็จะเป็นบริเวณของศาลารวมไปถึงพื้นที่อาบแดดนั่นเองค่ะ จบจากพื้นที่ภายนอกนะคะ เดี๋ยวหวานจะพาไปดูกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าการออกแบบพื้นที่ภายในของโครงการนี้จะน่าสนใจขนาดไหนค่ะ เราจะไปเริ่มกันที่ห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ถ้าคุณเดินเข้ามาจากบริเวณพื้นที่จอดรถนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาไป คุณก็จะเจอกับพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ ได้ถูกออกแบบมาเป็นแบบ Open Plan หรือเป็นพื้นที่เปิดโล่งเพื่อรวม สาม ฟังก์ชันเข้าไว้ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่ครัว รวมไปถึงพื้นที่รับประทานอาหารนั่นเองค่ะ โดยดีไซน์ภายในของเขานะคะ ก็จะเน้นไปในเรื่องของความโล่งโปร่งสบายค่ะ เพราะฉะนั้นตัวอาคารเนี่ยจะมีความสูงค่อนข้างมาก แล้วก็มีการออกแบบเพดานนะคะ ให้อยู่ในลักษณะทรงจั่วเพื่อเพิ่มความสูง แล้วก็ยังมีช่องแสง รวมไปถึงประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อรับลมแล้วก็แดดธรรมชาตินั่นเองค่ะ และสำหรับยูนิตนี้นะคะ ก็เป็นยูนิตที่ขายแบบ fully furnished ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาได้มีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนแล้ว มาดูในส่วนของครัวกันบ้างค่ะ ครัวที่เราจะได้จากโครงการนี้นะคะ จะเป็นครัวยุโรปขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งในยูนิตนี้นะคะ เขาก็ได้มีการทำ built-in ช่องเก็บของต่างๆ ไว้ให้รวมไปถึงเคาน์เตอร์ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อีกด้วยค่ะ และถ้าคุณเดินถัดเข้าไปนะคะ ก็จะพบกับห้องอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามฟังก์ชันการใช้งานนั่นเองค่ะ และถัดมาในส่วนรับประทานอาหารนะคะ ทางโครงการเขาได้ให้มาเป็นแบบแปดที่นั่งค่ะ จบจากพื้นที่ส่วนกลางของตัวบ้านกันไปนะคะ เดี๋ยวหวานจะพาคุณนั้นไปดูห้องนอนหลักของเขากันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับห้องนอน Master Bedroom ของโครงการนี้นะคะ จะอยู่บริเวณสุดทางเดินเลย ก็คือคุณจะต้องเดินผ่านห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สามไปค่ะสำหรับห้องนอนนี้นะคะ มีความพิเศษอยู่ตรงที่ขนาดของเขานะคะ ซึ่งขนาดค่อนข้างใหญ่มากค่ะ คือคุณสามารถวางเตียงแบบ king size ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆสำหรับโซฟาขนาดใหญ่อีกหนึ่งชุด และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของห้องนอน Master Bedroom นั่นก็คือการเป็นห้องนอนเดียวภายในบ้านเลยค่ะ ที่คุณจะได้รับวิวสระน้ำ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะตื่นมาตอนเช้า หรือว่าจะกำลังเข้านอนค่ะ คุณก็จะสามารถเห็นวิวสระน้ำแบบนี้ได้ค่ะ และในห้องนอน Master Bedroom นะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวให้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในห้องน้ำก็ยังมีอ่างอาบน้ำแล้วก็พื้นที่อาบน้ำแบบ outdoor มาให้อีกด้วยค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะอยู่ติดกับห้องนอนหลักค่ะ คือห้องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเดินเข้ามาจากทางฝั่งของ living room คุณก็จะมาถึงห้องนี้แล้วก็ห้องนอนที่สามก่อนนะคะ ในเรื่องของขนาดเนี่ยตัวห้องนั้นถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ และสำหรับห้องนี้ค่ะก็จะมีห้องน้ำภายในตัวมาให้นะคะ ซึ่งก็จะมีสุขภัณฑ์แบบมาตรฐาน นอกจากนี้นะคะยังมี built-in ของตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งมาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะอยู่ตรงมุมทางเดินค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดรวมไปถึงการตกแต่งภายในเนี่ยที่หน้าตาคล้ายคลึงกับห้องนอนที่สองเลย แต่หวานต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องนอนที่สามเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้วิวสระน้ำนะคะ แต่ว่าจะถูกชดเชยด้วยวิวของสวนนั่นเองค่ะ และสำหรับในห้องนอนที่สามนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวมาให้เหมือนกัน หน้าตาการออกแบบทุกอย่างของเขานะคะ ก็จะเหมือนกับในห้องน้ำที่สองค่ะ เพียงแต่ว่าห้องน้ำที่สามนะคะ จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างผู้ที่พักอาศัยภายในห้องนอน รวมไปถึงแขกที่เข้ามาในบ้านด้วยค่ะสำหรับห้องนอนที่สี่ของยูนิตนี้นะคะ จะเป็นอาคารเดี่ยวแยกออกไปค่ะ ซึ่งถ้าเราเดินออกมาจากพื้นที่จอดรถนะคะ อาคารนี้ก็จะอยู่ทางฝั่งซ้าย ซึ่งสำหรับห้องนอนที่สี่นะคะ คุณจะทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุก็ได้ หรือเป็นห้องนอนแขกก็ได้ หรือจะเอาพื้นที่เนี่ยไปทำเป็นโฮมออฟฟิศสำหรับการ work from home ก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในยูนิตนี้นะคะ เขายังมี built-in ในส่วนที่เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งมาให้ และจุดหนึ่งที่หวานรู้สึกเสียดายเกี่ยวกับห้องนอนห้องนี้นะคะ นั่นก็คือผนังส่วนนี้ค่ะ ซึ่งถ้าทางโครงการเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็นพื้นที่ของประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่นะคะ หรือช่องกระจก ห้องนี้ก็น่าจะเป็นอีกห้องนึงค่ะที่สามารถรับวิวสระน้ำได้เช่นกัน จริงๆแล้วเนี่ยโครงการบ้านของ โบทานิก้า บางเทาบีชนั้นจะมีทั้งหมดสองชั้น โดยพื้นที่ใช้สอยหลักทั้งหมดนะคะจะรวมอยู่ในชั้นที่หนึ่ง ส่วนในชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นส่วนของดาดฟ้าขึ้นไปค่ะ เมื่อเราเดินขึ้นมาชั้นสองนะคะ บริเวณนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนของการพักผ่อนตากอากาศ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของศาลา แล้วก็มีที่นั่งให้ ถัดมาอีกฝั่งนะคะก็จะมีซิงค์ให้เป็นแบบ outdoor ค่ะ ซึ่งก็จะเหมาะมากๆสำหรับใครก็ตามที่ต้องการที่จะปาร์ตี้หรือจัดงานสังสรรค์ คุณก็สามารถเก็บล้างตรงนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาชมพูลวิลล่าในโครงการ โบทานิก้า บางเทาบีชผ่านเทคโนโลยี ทรี ดี Walkthrough จากเว็บไซต์ fazwaz สำหรับโครงการนี้นะคะ หวานถือได้ว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่มีความโดดเด่นมากๆ ต่อทั้งการอยู่อาศัย รวมไปถึงการซื้อไว้เพื่อการเก็งกำไร เพื่อการปล่อยเช่าก็ได้เช่นกัน เพราะว่าตัวโครงการเองเนี่ยได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ คือตัวคุณเองนั้นสามารถจะมาพักผ่อนตากอากาศได้ในเวลาที่คุณว่าง แต่ว่าในช่วงเวลาที่คุณไม่อยู่นะคะ คุณก็สามารถปล่อยเช่าให้กับนักท่องเที่ยวได้เช่นกัน โดยอาจจะเลือกทำเป็นแบบรายวัน หรืออาจจะเลือกทำเป็นแบบรายเดือน และเนื่องจากเกาะภูเก็ตนะคะ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน location ที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากทุกปี ตรงนี้นะคะก็จะทำให้การลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์โครงการต่างๆของจังหวัดภูเก็ตนั้น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าใน location อื่นนั่นเองค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพของโครงการ ทำเลที่ตั้ง แล้วก็ระบบการจัดการภายในอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวโครงการโบทานิก้า บางเทาบีช ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือต้องการให้หวานไปรีวิวโครงการไหนในจังหวัดภูเก็ต สามารถคอมเมนต์กันลงมาได้ข้างล่างนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใน The House Seeker หวานและ fazwaz ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ